สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางน้องปูนะครับในงวดก่อนน้องปูให้เข้านะครับ เป็นเลข56เด้อนะครับ ฝันเกี่ยวกับงูรัดของงวดนี้ฝันดีอีกแล้วนะครับ ฝันแต่ต้องงวดมาบอกแม่ตุ้ยแต่เช้าๆนะครับ ก็ลองไปตามว่าน้องปูฝันในตัวใดจะเป็นเลขไทยหรือเลขลาวก็ลองมาติดตามความฝันของน้องปูกันด่วนๆเลยครับ สวัสดีครับแม่ตุ้ยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับวันนี้ก็ไทยกับพอลี่เด้อนะครับ พอดีนะครับ อันน้องปูฝันใหม่แล้วเนาะ
ค่ะ
ในงวดก่อนงวดวันหันนะครับงวดวันที่1 กันยา 2568เด้อนะครับน้องปูก็ให้56เนาะฝันเจ้างูนะครับงูรัดศีรษะกัดหัวเนาะ
ค่ะ
ก็เคยฝันงวดก่อนหน้านั้นก็ฝันเกี่ยวกับประจำเดือนก็ออกอีหลีเนาะก็ออก56 65เนาะงวดนั้นแล้วล่าสุดเรียกว่าฝันงูพันนะครับก็เข้าอีกนะครับไปสองงวดซ้อนแล้วเด้อน้องปู
ค่ะ
แต่ว่างวดประจำเดือนไม่ได้บอกไผเนาะ
เพิ่น
บอกแต่แม่
บอกแม่ แม่เพิ่นฮ้องบ่สนใจมันเลยออกอีหลี
ได้ออกอีหลีนะครับ
ค่ะฝันแม่นอยู่เดะ
เออฝันแม่นนี่น้องปู
แม่เพิ่นฮู้ว่าออกก็เลยมาเว้าสู่ฟังบัดนี้มันตัวฝันมันฝันอีหลีฝันมันเลยมาออก
งวดวันที่1หันนี่
เออวันที่หนึ่ง
เพิ่นก็เลยมาเว้าให้เฮาฟังเนาะเพิ่นว่าได้ก็
เพิ่นว่าอั่นฝันว่างูเลื้อยขึ้นตามตัวขึ้นมาฮอดทั่วน่ะกัดหน้าแล้วก็มากัดหัวอีกเพิ่น
นะเกี่ยวข้อได้เพิ่นว่า
เกี่ยวคอแล้วมากัดหน้า
เกี่ยวข้อแล้วมากัดหน้ากัดหัวนะครับ
กัดหัว
เขาก็เลยตีกันว่าเออมีเกี่ยวกับตัวน้องปูล่ะเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็เกิดวันที่12นะครับ23หัวพฤษภาตัวนี้พฤษภา2556นะครับ
ค่ะ
เด็กก็เลยออก56เนาะ
ค่ะ
ถือว่าฝันแม่นนะเนี่ยน้องปูเนาะ
ค่ะ
มันเลยสิพากันมาตามใหม่เพราะว่าได้ยินว่าเพิ่นฝันใหม่แล้ว
ค่ะ
สาวมาเรียนบอกแม่ตุ้ยแต่เช้าเนาะครับ
ค่ะ
เรียนมาบอกแม่ตุ้ยแต่เช้าเลยนะครับ
ค่ะ
ก็จะได้ลงให้เนาะสำหรับแนวทางน้องปูคือเก่าบ่น่าเชื่อได้หน่อยเท่านี้ฝันแม่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
FC ก็เสียดายแล้วคนอยู่ไปซื้อแต่12 <laughs> อ้าว FC เพิ่นได้โชคมันก็อย่าลืมนะครับเนาะกำลังใจน้องปูในเด้อนะครับก็สิมาตามว่าเพิ่นฝันไหมเพิ่นว่าบอกแม่ตุ้ยตัวใดเอาก็ลองไปสอบถามแม่ตุ้ยเบิ่ง
ค่ะ
เอาแม่ตุ้ยเพิ่นมื้อเช้าเพิ่นมาบอกเพิ่นฝันจังไดเพิ่นบอกจังได
เพิ่นมาท่ารถมื้อเช้าก็เลยว่าปู่ปู่ฝันอีกไปปู่ฝันไป ฝันแล้วฝันแล้วเพิ่นน่ะเพิ่นเว้าค่อยๆเลยว่าฝันว่าจั่งใดเว้าดูเร็วๆรถสิมาแล้วฝันเหมือนเดิมฝันเหมือนเดิมฝันแบบเก่าว่าจั่งซี้ตาลีเลยมาสอทีหลังพอแต่ถามส่ำนั้น
อ๋อตาลี่ตาลี่เป็นผู้สอบบ่พอลี่ลองว่าฟังแหน่
ก็เลยย่างหนีไปหา
มันฝันว่างูเลื้อยขึ้นมานำตัวพันมองคอเพิ่นนี่ล่ะแล้วก็มากัดแก้มกัดหัว เหมือนเดิมเลยงูตัวเก่ามันว่าจั่งซี้แหม
คือพอลี่พ่อละพ่อหลานวางสันพอลี่ก็สอนเล่นวะ
เออแม่น
ฝันเข้าในฝันแบบไหนวะพอลี่วางสิเด้อ
ฝันแบบเก่ามึงฝันแบบใดมึงก็ต้องเว้าให้ฟังว่ามึงฝันแบบใด มันก็เลยเว้าความฝันให้ฟังเหมือนเก่าเลย งูเลื้อยขึ้นมาตามตัวเลื้อยมาตรงคอแล้วขึ้นมามากัดตรงแก้มแล้วก็กัดหัว
อืมถือว่า
เหมือนเดิมมันว่า
เออ
งูตัวเก่ามันว่าใช่ไหม
เพิ่นบอกบ่ว่าเป็นไทยเป็นลาวน้องปูน่ะ
มันก็บ่ฮู้ <laughs> เออ
ก็บ่ฮู้เนาะ เอาเฮาก็เอาใกล้ๆเอาหยังเอาใกล้กันก่อนเนาะ
เอาโอ้ยเอาเพื่อนบ้านใกล้ๆนี่แหล้ว
แต่ว่าเพิ่นก็แม่นเพื่อนบ้านนี่เด้
เออแม่น
ก็คือได้ยินว่ามาเพิ่นก่อนเลขลาวที่ออก11นั่นน่ะ
เออ
เพิ่นก็เว้าสู่พอลี่ฟังอยู่มันบ่ได้ลงเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ฝันว่าเป็นรถชนเด็กน้อยตายแม่นบ่
ฝันว่ามันชนเด็กน้อยตายสองคน
เลยออก11
ตีให้พร้อมพุ่นเด้บอกผู้นี้ซื้อผู้นี้บ่ซื้อ
เจ้ บ่ได้ซื้อเนาะ
ตีว่า 11กับ12เท่านั้นว่านี่
ออกอีหลี
แม่นออก 11
ครับเพิ่นก็แม่นลาวคือกัน
โอ้มาคือเบิ่งแล้วโอ้ยของตีแม่นคือกันตัวนี้
<laughs> เอานะครับก็แสดงว่างวดนี้ฝันต่องวดน้องปูเนาะ
ค่ะ
นะก็คิดว่าจะเป็นลาวเนาะก็เลยพาซื้อลาวก่อนนะครับ
ค่ะ
หรือพี่น้องอยู่ไปไทยก็แล้วแต่เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเฮาก็คิดว่าอาจจะเป็นลาวเพราะว่ามันก็ฝันลาวแม่นเด้น้องปู
ค่ะ
เพิ่นฝันคือเขาเป๊ะคืองวดว่าหันนะครับ
อา
ในงวดวันที่1กันยาเนาะ
แม่นแม่น
งวดนี้ก็ทายวันที่2เนาะแต่ว่าเฮาออกวันที่3เนาะก็สรุปว่าเพิ่นฝันเกี่ยวกับงูคือเก่านะครับ
งูคือเก่า
เลื่อยตามตัวพันข้อละกัดหน้ากัดแก้มคือเก่าเนาะกัดหัวเนาะนะครับเลขก็สิประมาณเก่าเลยล่ะนะครับอ่ะก็สิโชว์ให้เบิ่งเนาะพอดีเนาะว่าเป็นเลขตัวใดนะครับ
ครับ
อายุเพิ่นก็12 ปีเด้อนะครับ เกิด วันที่23พฤษภาคม2556เนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ก็สิจัด56 12แล้วก็23เลขบ้านก็สิลงให้นำเนาะครับ เป็นบ้านเลขที่126/3เด้อนะครับอ่ะนะครับครับประมาณนี้เด้อนะครับสำหรับแนวทางของน้องปูเนาะฝันต้องวดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฝันด่วนๆหรือฝากมาลงให้นะครับ อาจจะเป็นเพื่อนบ้านก็ได้ เพราะว่าเลขไทยก็เลขลาวมาก็เลขเก่ามาลงเนี่ยนะครับหลายครั้งแน่นอนเลขไทยออกเลขลาวก็เป็นตัวเลขไทยเนาะ
ครับ
ก็น่าสนใจอยู่หรือพี่น้องสิมักในชุดใดชุดหนึ่งในนี่เรียกเอาเลยนะครับ อาจจะเป็นเลขบ้านก็ได้หรืออาจจะเป็นวันเกิดอายุ
คิดว่าสิเป็นเพื่อนบ้านคักๆ
อาจจะเป็นอายุก็ได้เนาะพอลี่เนาะ
ครับ
หรืออาจจะเป็น56คือเขาก็ได้ หรือสิมัก23เลขบ้านก็แล้วแต่พี่น้อง FC ลองพิจารณาเนาะ
อายุก็
ส่วนเฮาก็ยังมัก56คือเขา
อายุก็ใกล้กับเลขอันไทยบางหนึ่งอยู่เดะ
ครับผมอ่ะตามนี้เด้อนะครับเรียกเอาพี่น้องมักตัวใดเนาะก็ถือว่าน้องปูฟันแม่นนะโยเนาะบ่หมานเลย <laughs> หลอกตัวเก่า <laughs> เออเออ56เนาะ
เก่า
เจ้าถึกบ่นั่นเพิ่นถึก
นั่น
น้องปูได้กินขนมวันก็ได้
ฮะ
เขียนอัน 20 บาทเขียนไป200
ติ
ลูกสาวบอกป่ะครับ ซื้อน้ำลูกสาวว่ะโอ้ถือ
เพราะว่ามันว่าตัวเก่าตัวเก่าเนาะก็เลยบ่อยากนั่น
แม่เพิ่นก็ถือน้ำเด้อนะครับแม่เพิ่น
งวดว่าหันมันก็บอก56ตัวเดียวเด้อันนี้มันก็บอกตัวเก่าเห็นไหม
นี่ แม่ลูกสาวเพิ่น
เออ
อยากซื้อแต่ในเก่าโพดเนาะ
เออเออว่ามันเก่าน่ะ
เออนี่ล่ะหม่องมัน
บัดนี้ฝันอีกแบบเก่าเลยเออมันฝันแม่นอยู่เด้
มันมักบ่บอกหลายตัว
เอองวดนี้เพิ่นบอกตัวได้แม่มื้อเช้านี่บอกบ่
บ่
บ่ได้บอกสู่แม่ฟังเนาะ
ใหญ่แหมอันเหมือนมื้อนี้บ่จักดอก
เด้อครับผมเอาเนาะก็ยืนยันอีกเสียงหนึงคือแม่เพิ่นเด้อนะครับ
ซื้อไป300
เออใครอยู่น่ะ
แม่เพิ่นก็ถืออยู่นะครับ
ได้พันเก็บเลยล่ะ
เออพ่อได้ซื้อขนมให้น้องปูเนาะ แม่เพิ่นก็มายืนยันอีกเรื่องหนึงเนาะพอดีมาถามว่าถือเลขน้ำน้องปูบ่นะครับ
แม่
น้องปูเพิ่นก็ว่าให้สองงวดแล้วงวดก่อนก็ ประจำเดือนเดือนเต็มตัวเนาะก็ออก65เนาะ งวดว่าหันนี่ก็มาฟันอีกก็งูเกี่ยวคือว่าล่ะก็ออก 56แล้วมื้อเช้านี่มาด่วนๆมาบอกแม่ปุแม่ตุ้ยมื้อเช้านี่ก็ฝันว่างูกัดแบบเก่าลักษณะเก่าเบิดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ฝันเหมือนเดิมเพิ่นว่าเหมือนเดิมเหมือนเดิม
กัดสิเป็นโชคเฮาก็ได้เนาะพอดีเนาะ
ค่ะ
แม่น
ห้อยน้ำมัน56 59อ๋อเฮาก็ลืมพอดี กันหาเก่านี่เป็นหยังกันว่ากันยังไงเนาะ หรือล่ามันมากลับหัวได้ทางเดียว กันหา
เอาปากกาชัดใส่แล้วนี่ นี่ไปหาปากกานี่เพิ่น
กันหาเก่านำเด้อนะครับ
59
กันเนาะ เพราะว่า บางที่อาจจะว่าเป๊ะเป็น56ก็ได้
อืม
อาจจะเป็น59นะลืมสนิทเลยเด้อ
แม่นบ่ บ่แน่เด้อเนาะ
เพราะว่าเลขเล่ามันอีกแป๊ะนิดเดียวจังซี่ล่ะ
เออ เอามันกลับหัว
บางที่อาจจะกลับแค่หัวซื้อก็ได้เนาะ
ค่ะ
เก็บมันลืมนะครับพี่น้อง
แต่ว่ามันก็ฝันแม่นดีเด้
แม่นแม่นแม่น
ฟังแม่นเว้าของหนึ่งอะ
มันบ่หลายโตมันฝัน
มันบอกปั๊บก็แม่นมันถือ
ครับ
เอ้ามันถือหลายเที่ยแล้วเว้าจังซี่
แม่มันจั่งได้แม่มันยังโชคอยู่
เนี่ยบันไดเงินใส่กันนะเนาะ
มันก็ว่าตัวเก่าเลยบ่อยากซื้อหลาย
แม่นได้หลายปานใดอยู่
เอาที่แรกเขียน200เพิ่นว่าเพิ่นเลยลบออกเลย30 บาท
ว้า
เอาเพิ่นว่ามันเพิ่นว่าตัวเก่าตัวเก่าที่แรกว่าสิลงจัก 200
โอ้เสียดายครับ บันไดซื้อตั้ง200พี่น้องเอ้ย
เออเพิ่นยังเว้าอยู่บัดนี้เลยมาว่ามันอันเก่าอันเก่า
เพิ่นเลยว่ามันออกแล้วตัวเขา
มันเก่าแล้วพะนะ
เดี๋ยวมาลบเหลือ30 บาท
เออเพิ่นว่ามันเก่าแล้วว่าซั่นเพิ่นยังว่าอยู่
นะครับกับงานนี้น้องปูเนาะ
ก็เลยเหลือ30 บาท
ยืนยันจากพอลี่ที่เคยถามร้านมาเรื่อยๆกับแม่นมาแต่ใดมาพอลี่
แม่นแม่น
แม่นทั้งไทยทั้งลาวเนาะน้องปูเนาะ
แม่นไทยแม่นลาวอยู่ ว่าจะใกล้เลขใดคือแม่นโลดมันฝันแหม
แม่นแม่นนี่ดิ
อันนี้มันฝันนี่ใกล้เพื่อนบ้านเด้นี่
แม่น เลข
แล้วเลขเก่าๆสิมันต้องมักเป็นเพื่อนบ้านแหละลักษณะนี้
แม่นเพราะว่าเลขรัฐบาลไทยหัวแต่ออกเนาะมันอาจจะมาเป็นเลขลาวเนาะ
ครับผม อ่ะสั้นๆแล้วพอลี่เฮานะครับ ก็สรุปเด้อนะครับว่าน้องปูมาบอกแม่ตุ้ยมื้อเช้าเด้อนะครับ บอก ตอนเช้าไปโรงเรียนเนาะมานั่งทานรถนะครับ
ค่ะ
ก็เลยบอกแม่ตุ้ยว่าฝันคือเก่าเด้อนะซั่นฝันคือเก่าแบบใดล่ะพอลี่เลยเป็นผู้สอนเนาะ
ค่ะ
ผู้ถามเนาะครับก็เลยว่าฝันว่างูเลื้อยขึ้นตัวแล้วก็มาพันหัวเนาะ
ค่ะ
มากัดแก้มกัดหัวคือเก่าซั่นนะครับ แบบเก่าเลยนะครับ หมอรวยกับแม่ตุ้ยก็เลยว่าเอออาจจะเป็นเพื่อนบ้านนะครับหรืออาจเป็นไทยก็ได้ แต่ใจนี่คิดว่าเป็นเพื่อนบ้านแล้วเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
อายุเพิ่นก็คือ12 ปีนะเกิดวันที่23พฤษภาคม2556เนาะหมอรวยกับแม่ตุ้ยก็ พากันตัดเป็น 56 12 23 กัน 59 นำเด้อนะครับ บ้านเลขที่ที่งูเข้าก็คือ 126/3 เด้อนะครับ
ค่ะ
แต่คิดว่าได้ก็สิวนอยู่เลขเก่านี่แหละพอลี่
วนอยู่ในตัวก่อน
แต่ว่าระวังกลับหัวเท่านั้นเนาะ
ค่ะ
แม่น
พี่น้องให้กันพลาดก็ซื้อวันเกิดกับอายุนำแน่เนาะ
ค่ะ
เออ ก็ขอให้โชคให้หมานนำน้องปูเด้อนะครับ ขอบคุณแม่ตุ้ยหลายที่เอาความฝันของน้องปูมาแบ่งปันพี่น้องเอฟซี
ค่ะ
รวยยกช่องพี่น้อง ฟังเล่ามื้ออื่นครับ ค่ะ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดี